สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับคนรักเกษตรนะครับ ในคลิปนี้คนรักเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมาพบกับเมนูกล้วยนะครับ เป็นชื่อเมนูว่ากล้วยฉาบเนยเค็มนะครับ ซึ่งก็ดูเหมือนจะทำยากนะครับ เมนูนี้ แต่ผมว่าลองทำดูกันนะครับ ง่ายมากๆเลยครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูวัตถุดิบที่ต้องเตรียมแล้วก็วิธีขั้นตอนการทำเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เตรียมน้ำครึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือครึ่งช้อน ตามด้วยน้ำมะนาว1ลูกนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นการเตรียมน้ำไว้เพื่อที่จะทำการแช่กล้วยเวลาปอกเสร็จนะครับ สีของกล้วยจะได้เป็นสีขาว ไม่เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ นี่ครับ ทำการ ตัดหัวตัดท้ายของผลของกล้วยนะครับ แล้วก็กรีดที่เปลือกบางๆ แล้วก็ทำการแงะเอาเปลือกออกเลยนะครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับ เลยปอกเปลือก ง่ายนะครับ คือเรามีกล้วยอะไรเราก็นำมาทำกล้วยฉาบได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมนี่ครับ ได้หมดครับ ขอเป็นกล้วยที่ แก่นะครับ เป็นกล้วยแก่ กล้วยที่ยังแข็งอยู่นะครับ นี่ครับ แล้วก็นำมาหั่นนะครับ ผมใช้ที่ปอกผลไม้หั่นนะครับ บางคนก็จะหั่นกันยาวๆ แต่ผมชอบหั่นแบบสั้นๆนะครับ ผมว่ามันทำง่าย แล้วก็เวลากินก็กินง่ายนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ตั้งน้ำมันให้เดือดนะครับ แล้วก็ทยอยเอา กล้วยที่เราหั่นนะครับ ก็ พยายามอย่าให้มันติดกันนะครับ ถ้ามันลงไปติดกัน เดี๋ยวทอดเสร็จมันก็จะติดกัน นี่ครับ ค่อยๆเอาลงแบบไม่ให้มันติดกันนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมว่าถ้าเราหั่นลงกระทะเลยก็น่าจะได้นะครับ เพื่อความรวดเร็ว นี่ครับ จากนั้นก็พยายามกวนเรื่อยๆนะครับ กวนเรื่อยๆมันก็จะสุกพร้อมๆกันนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ แป๊บเดียวก็สีเริ่มจะออกเหลืองแล้วครับ นี่ครับ ใกล้ได้แล้วครับ สีประมาณนี้ ก็กวนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ สีเหลืองประมาณนี้ก็ ความกรอบก็น่าจะได้นะครับ สีก็กำลังดีครับ จากนั้นก็ตักขึ้นไป พักที่ตะแกรงเลยนะครับ อันนี้เราเอาขึ้นจากน้ำมันก็ไปพักไว้ที่ตะแกรงก่อน ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนะครับ นี่ครับ ตอนเอาลงเรา ค่อยๆเอาลงนะครับ อย่าให้มันติดกันเยอะมาก ถ้ามันติดกันเนี่ย ทอดมาเสร็จแผ่นมันก็จะติดกันไม่สวยนะครับ นี่ครับ วิธีการ ทอดกล้วยให้กรอบก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็เมนูกล้วยฉาบเป็นเมนูที่ผมว่าทำง่ายนะครับ ทำง่ายแล้วก็เก็บไว้ได้นาน นี่ครับ สูตรนี้จะทำกินก็เก็บไว้ได้นาน จะทำขายผมก็ว่ากำไรดีนะครับ นี่ครับขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับ ถ้าเราหั่นลงกระทะเลยก็ได้นะครับ ผมว่าขั้นตอนนี้ นี่ครับ เมื่อทอดเสร็จแล้วนะครับ ก็เอา กล้วยที่ทำการทอดเสร็จแล้วไป วางบนกระดาษซับน้ำมันนะครับ อันนี้ก็จะ เป็นการดูดน้ำมันออกนะครับ เราวางบนตะแกรงอย่างเดียวไม่พอนะครับ น้ำมันออกไม่หมด นำไปวางบนกระดาษซับน้ำมันอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ ช่วงระหว่างรอน้ำมัน ซับรอการซับน้ำมันออกนะครับ ก็มาตั้งกระทะแล้วก็ใช้เนยครึ่งช้อนนะครับ นี่ครับวันนี้ผมใช้เนยครึ่งช้อน กล้วยก็ประมาณ4ลูกนะครับเมื่อกี้ เนยครึ่งช้อนแล้วก็ละลายกับน้ำ ละลายกับเกลือนิดนึงนะครับ ทำเป็นเนยเค็ม แต่เนยสูตรเค็มก็มีนะครับ ถ้าเป็นเนยสูตรเค็มเราก็ไม่ต้องเติมเกลือ แต่ของผมมันเป็นเนยแบบเป็นเนยจืดมานะครับ ก็เลยต้องมาเติมเกลือนิดหน่อย แล้วก็ละลายนะครับ เปิดไฟละลาย นี่ครับ เมื่อเนยละลายนะครับ เราก็ปิดไฟ แล้วก็ทำการเอากล้วยที่เราทอดเตรียมไว้นะครับ ลงไปฉาบเนยแล้วครับ นี่ครับ ขั้นตอนที่เราฉาบกับเนยนี้ ก็ค่อยๆกวนนะครับ ถ้าเรากวนแรงก็ แผ่นของกล้วยจะแตกได้นะครับ ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เมื่อกล้วยเขาเย็นตัว เนยก็จะเคลือบแล้วก็ออกสีสวย ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเสร็จแล้วสีสวยน่ากินไหมล่ะครับ กรอบอร่อยสีเหลืองสวย นี่ครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับ เป็นการฉาบกล้วยหอมทอง ก็นี่แหละครับ ก็เป็นวิธีการทำกล้วยฉาบเนยเค็มนะครับ ก็หากเพื่อนๆสนใจก็ลองทำตามคลิปนี้กันได้นะครับ ผมว่า ไม่ผิดหวังเลยสำหรับเมนูนี้ทำง่ายอร่อยด้วย แล้วก็เก็บไว้ได้นาน จะทำกินทำขายก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ ทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับที่เสียสละมาดูคลิปของผมกัน ก็อย่าลืมนำไปทำกันได้นะครับ วิธีนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้